ตัว Contact Frame สามารถลดความร้อนของ CPU Intel ได้นะครับ เนื่องด้วยมาจาก CPU ของ Socket LGA หนึ่งพันเจ็ดร้อย มีกระดองหรือว่า ไอ เอช เอช ที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่ง ไอ เอช เอช Mainstream เนี่ยต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากันทุกด้าน พอมันยาวในแกน Y แล้วเนี่ย แล้วถ้าใช้ที่หนีบเดิมเนี่ยแรงกดทับนะครับของ ไอ เอช เอช มันจะไม่เท่ากัน แรงกดทับจะไปอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนขอบเนี่ยจะไม่ได้แรงกดเท่าไหร่ ถ้าเราซื้อ CPU มาหมาดๆนะครับ มันอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าเราใช้เป็นนานๆนะครับ แล้วก็รวมถึงมี heat cycle ก็คือร้อนบ้าง เย็นบ้าง ร้อนบ้าง เย็นบ้าง ก็จะทำให้มันงอ Contact Frame แก้ปัญหานี้โดยการที่ให้แรงกดทับเนี่ยสม่ำเสมอนะครับ ทั้งขอบตรงกลางทั้งหมดเลยทุกส่วน Core to Core Delta เนี่ยก็จะลดลงนะครับทำให้เย็นทุกส่วน ไม่มีตรงขอบร้อนบ้างไอ้ตรงกลางเย็นบ้างอะไรพวกนี้ ถ้าใครใช้ เอ เอ็ม ห้า เนี่ยให้ซื้อ Offset Kit แทนนะครับ เพราะว่า Contact Frame เนี่ยมันไม่ได้ช่วยลด temp เท่าไหร่ แล้ววันนี้ผมก็มีวิธีการติดตั้งนะครับ โดยที่ผมใช้ Air Cooler หรือว่าเป็นซิงค์ลมนะครับ ถ้าใครอยากซื้อมาลองนะครับ เดี๋ยวผมแปะ Affiliate Links ให้นะครับ ไม่การันตีว่า temp จะเปลี่ยนกับทุกๆคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วซื้อมาเพื่อป้องกันการงอก็ดีนะครับ เดี๋ยวตอนที่นะครับสาธิตวิธีการเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาที่จะทำอะไรเนี่ย ต้องระมัดระวังและก็ทำอย่างช้าๆ ไม่ต้องรีบนะครับ ก่อนที่จะติดตั้งนะครับ ให้เช็คข้างหลังดูก่อนว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยเรามี bracket ไหมของ CPU cooler ของผมเนี่ยที่มันเป็นสีดำๆเทาๆเนี่ยของผมมีนะครับ ซึ่งจะไปกันไม่ให้ไอตัว backplate ของ CPU เนี่ยมันหล่น เพราะว่าเวลาเราไขน็อตเนี่ยมันจะหล่นออกมานะครับ ซึ่งเราไม่อยากให้มันขูดเมนบอร์ดของเรา ถ้าใครไม่มี bracket ในการป้องกันนะครับ วิธีการง่ายๆก็คือ ถอดสายออกมาให้หมด แล้วก็เอาเมนบอร์ดเนี่ยเอามาวางไว้ที่โต๊ะที่เป็นโต๊ะเรียบๆนะครับ พื้นเรียบๆ แล้วก็วางแล้วก็นะครับสามารถติดตั้งไขน็อตอะไรพวกนี้ได้หมดเลย วิธีที่สองก็อาจจะใช้เทปนะครับในการติดเอาไว้นะครับ ติดไอตัว backplate เอาไว้นะครับ ไม่ให้มันหล่น แล้วหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอาออกนะครับ ดึงออกมาเลย หลังจากที่ผมเอา CPU cooler ออกนะครับ ผมก็จะทำความสะอาด Thermal Paste หรือซิลิโคนของ CPU นะครับ ผลักตัวล็อกออกนะครับ ค่อยๆ ผลักออกนะครับ ไขน็อตออกทั้ง สี่ รูนะครับ แล้วก็เราจะเก็บเอาไว้เพื่อใช้กับ Contact Frame ดึง ไอ แอล เอ็ม หรือดึงตัวล็อกออกมาเลยนะครับ ไม่ต้องดึง ซี พี ยู ออกมานะครับ ใส่พระเอกของเราได้เลย จัด ซี พี ยู ให้เรียบร้อย และก็เดี๋ยวเราจะขันน็อตกัน ขันสกรูแบบกากบาทนะครับ ก็คือจากส่วนตรงนี้ไปส่วนตรงนี้แบบกากบาทเลย เป็น X เลยนะครับ เพื่อที่จะให้แรงกดทับเนี่ยมันสม่ำเสมอกัน ถ้าเราขันน็อตแบบว่าแน่นเกินนะครับ มันจะมีเสียงประมาณนี้ ตอนช่วงแรกมันจะมีแปะแรก แล้วก็พอผมหมุนไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมีแปะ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  ป๊อปหลายๆรอบเนี่ย แปะหลายๆรอบ แสดงว่าเราต้องแบบว่าไขน็อตให้มันหลวม ให้มันมีแค่แปะเดียว คนส่วนใหญ่จะขันแบบแน่นไปนะครับ จะไม่หลวมไป ถ้าหลวมไปเนี่ย ก็ขันค่อยๆขันนะครับ ให้มันแน่นหน่อย แต่ไม่แน่นมากนะครับ โอเค ผมทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมใส่ซิลิโคน ซี พี ยู แล้วก็ใส่พัดลมนะครับ พร้อมเปิดเครื่อง สมมุติโพสต์ไม่ผ่าน ก็ต้องไปดูที่ไฟ พี เอส ซี หรือ Post Status Checker นะครับ เพื่อเช็คว่าฮาร์ดแวร์ตัวไหนทำให้โพสต์ไม่ผ่านนะครับ แต่ในเคสของเราเนี่ยจะเป็น ดี แรม นะครับ ของผมเนี่ยขันแน่นไปก็เลยต้องไขให้มันหลวมๆหน่อย ผมอะสามารถใช้ RAM slot ได้สล็อตเดียว ตอนที่มันไม่เสถียร เพราะฉะนั้นก็ต้องไขให้หลวมนะครับ หลวมทั้งไอตัวสกรูของ Contact Frame และสกรูของ ซี พี ยู Cooler Idle Temp ห่างกัน ห้า องศานะครับ ก็ถือว่าดี และถือว่าของผม work และเสถียรนะครับ ตอนที่ขยับเมาส์นะครับ ก็ห่างกัน ห้า องศาเหมือนเดิมนะครับ ห้าถึงเจ็ด องศาประมาณนี้ ในเกมเนี่ยห่างกัน เจ็ดถึงสิบ องศาเลยนะครับ ซึ่งว้าวกว่า Idle Temp อีก ก่อนหน้านี้นะครับ ผมเปลี่ยน Thermal Paste มาใช้ไอตัว Frost X ยี่สิบห้า นี่แหละนะครับ ก่อนหน้านี้ใช้แบบว่าตัวกากๆซื้อมานะครับ รีบเปลี่ยน ถ้าคุณถามผมว่าแล้วยี่ห้อไหนได้ประสิทธิภาพดีที่สุด ผมก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ามันพอๆกันเลย ตัวแพงสุดตัวถูกสุด ประสิทธิภาพพอๆกันนะครับ อันนี้แบบ budget เลย คือพัดลมของผมก็ไม่ได้ดีนะครับ เจ็ดแปดร้อย บาท ปิด power limit แล้วก็ overclock อยู่ที่ ห้าจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ all core นะครับ เดี๋ยววันหลังโชว์อะไรเทพๆต่อนะครับ วันหลังมี product อะไรอีก เดี๋ยวมา showcase ให้อีก แล้วมารีวิวให้นะครับ แต่ถ้าสมมุติไม่ชอบล่ะ ถ้าสมมุติอยากกลับไปใช้ ไอ แอล เอ็ม แบบเดิมก็ทำได้ เราก็เก็บไอตัวสต็อกไว้ ถ้าเราอยากจะคืนค่าแบบว่าเราอยากกลับมาใช้เป็นเหมือนเดิม หรือเราอยากจะ benchmark อะไรพวกนี้ก็ใส่ได้แบบง่ายได้เลย แค่ทำตรงกันข้ามหมดทุกอย่าง ผมเห็นบางคนเนี่ยเขามีปัญหาเรื่อง temp ไม่เปลี่ยนบ้าง หรือว่าเป็นเรื่อง memory instability คือที่จริงแล้วเนี่ย ถ้ามันแย่กว่าเดิมหรือว่ามันไม่ช่วยอะไร ก็ใช้แบบเดิมก็ได้ เพราะว่าถือว่าบาง motherboard เนี่ย บางเมนบอร์ดเนี่ย เขาอาจจะออกแบบ เอ่อ ไอ แอล เอ็ม ดีกว่า ของผมเนี่ย ถือว่าประสบความสำเร็จ ก็รีวิวให้นะครับ เต็มสามก็เอาสามไปเลย <laughs> สามเลยเหรอ โคตรโหด โอ้ ผมลืมบอกไปว่า ผมเนี่ย ปรับอุณหภูมิห้องอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศา ซึ่งมันสามารถนอนได้นะครับ ไม่ต้องปรับ สิบ กว่านะครับ แล้วก็ตอแหลว่า โอ้ คอมฉันโคตรเย็นเลย ฮู้ฮู้ฮู้ ถ้าใครอยากได้ Contact Frame นะครับ ก็กดที่ลิงก์ที่เป็น Affiliate Links ของผมได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วไอ้หนึ่งแปดห้าหนึ่งแหละ ก็สามารถใช้ได้ครับ แล้วก็มันจะช่วยได้ด้วย เฮ้ย แต่ราคาถูกนะ นะครับ ของดี ของคุ้มค่า ซื้อดีกว่า ดีกว่าไปซื้อ ไอ ซี เอ็ม ดี โง่ๆของ ไฟว์ เอ็ม นะครับ ที่หลอกขายเด็กทุกๆวันนะครับ
เด็ก ไฟว์ เอ็ม มาอีกแล้วครับ โชว์เสียงหล่อครับตอนนี้ครับอ๋อผมหล่อมากเลยครับ
ครับ ลูกพี่หล่อมากเลยครับ จูบูจูบู บายบาย เฮซูเฮซู อะไรของมันวะ น่าอย่างกับส้น